เฮ้ยเจอตัวหนึ่งครับ เมเจอตัวครับ ได้อยู่
ทุกคนวันนี้เรามาช้อนปลากัดที่เดิมนะ ตากล้องถือ ไปช้อนที่เดิมก่อนเนาะ
วันนี้มี safety อย่างดีครับข้อแขน ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์ร่วง ไล่มาให้หมดทุกบ่อเลย
ไล่แค่นี้เสร็จก็ไล่มาแค่นี้เลย
แล้วปลากัดที่เนี่ยเลี้ยงไว้จนโตสวยนะสีสวย หางโพก็มีนะ
แต่หางโพหายากมาก
ใช่ ขายไม่แพงครับ อยากขายก็ทักมา
อยากซื้อก็ทักมา
ไออยากซื้อก็ทักไอ้คืออยากขายอยากซื้อก็ทักมาหน้าเพจครับ
นี่ก็ของไร่เหรอลูก ว่า
เนี่ยปลาเขาเราตักไง
ลองเขาเราตัก
นี่ครับผมช้อนตรงนี้ครับ
ตักแรกของเราเหี่ยวนะคะ เหี่ยวเหมือนเดิม
ดูครับไม่มีเลยครับ เพิ่มความสว่างของแสงหน่อย เดี๋ยวขอถ่ายของตากล้องก่อนนะครับ เฮ้ยเจอตัวหนึ่งครับ เมเจอตัวครับ ได้อยู่ เร็วๆเดี๋ยวมันจะดีด น่าจะเป็นตัวเมียมั้งครับ ลายเริ่มบอกแล้วนะ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวตายครับ น่าจะเป็นตัวเมียเนี่ยครับ มีลายเริ่มออกแล้วนะครับ แต่ยังเด็กอยู่
ตัวเมีย
เนี่ย
ตัวเมียค่ะทุกคน
ดูครับที่ช้อนมันเลยครับช้อนไม่ได้ครับแล้วดูที่ช้อนอันนี้เดียวครับ
นี่
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วครับบอกเลย น่าจะเป็นตัวผู้ครับ ไม่แน่ก็ตัวเมียมั้ง เนี่ยครับกล้องโฟกัสหน่อย นี่ครับนี่ครับ สนใจก็ทักมาได้ครับหน้าเพจ
บอกให้กูเดินมาก็ได้ ตัวเมีย
เมได้อีกแล้ว เม เนี่ย
ไหนสวยเปล่า
เนี่ยตัวเมียหรือตัวผู้วะ หยิบให้หน่อยดิหยิบให้ผมหน่อย
เฮ้ยทำไมฉมังจังล่ะยังไม่ได้สักตัวเลย
ตัวที่3ป่ะ
3
นี่ครับช้อนต่อ ไปต่อครับ ตรงนี้หมดที่แล้วนะครับไม่มีแล้ว อ้าว โอเค ไปเดี๋ยวไปดู ได้แล้วครับอีกหนึ่งตัว กำลังวิ่งไปรอแป๊บ นี่ครับ
นี่ตัวแรกของ
ได้แล้ว
เจ้าของช่องนะ
โอ้โห
กระโดด
หาย โอ้โหสภาพครับผมได้ทั้ง3ตัวผมได้ตัวเดียวเองครับ โฟกัส
ใส่ไว้ก่อน
เนี่ยได้อีกลูกปลา เนี่ย ตักไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเละ ช้อนขึ้นมาเดี๋ยวก็ได้
ปลากิม
ปลากิม ตัวเบลเลอร์เลย
แต่สวยนะ
ปลากัดก็ได้นะ
ไหนล่ะปลากิมเอ้ยเนี่ยปลากัดเนี่ย
เนี่ย โอ้ตาไม่ดีเลยครับดูครับ ปลากัดครับ
เอาที่ใส่ไว้หน่อย
ตาไม่ดีเลยครับไม่ไหวนะ แก่แล้วนะ ยากนะผมว่า ป่ามันเยอะผมว่าไปตรงอื่น ป่ามันเยอะ เดี๋ยวผมลองไปแถบโน้นดูนะครับ ผมว่าแถบนี้มันมีนะแต่มันมีตัวเล็กๆอะ แล้วมันมีน้อยเดี๋ยวเขาเพิ่งช้อนได้แค่2ตัวเองมั้ง ช้อนได้ 3-4 ตัวแล้ว ผักมันเยอะไปหน่อยครับมันช้อนยาก น่าจะหมดนะครับ หรืออาจจะมีแต่แบบน้อยๆครับ ก็ช้อนทั้งนั้นเลยครับ ไม่ได้ตัวครับตัวนี้สวยเลยนะครับ ไม่ได้ตัว กระแป่งได้ถึงมาไหม ถังอ่ะ
ตัวเมีย
นี่ครับตัวผู้มั้งหรือเมีย
ตัวเมียปะ
เมีย
ใส่ไปเลย
นี่ครับใส่แล้ว
นี่ทุกคน
โอ้
เจ้าของช่องได้ตัวเดียวนะ นี่ก็เป็นปลากัดที่เราหากันมานะคะ
อย่าพูดว่าเราหาสิ พูดว่าใครหา
เจ้าของช่องหาได้ตัวหนึ่งนะ สำหรับวันนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ